สวัสดีครับ Fee First ช่องเด็กบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ฟังก์ชันจับภาพหน้าจอในคอมนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ครับ วิธีการใช้ฟังก์ชันจับภาพหน้าจอนะครับผม ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพ ข้อความบทความ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราอยากจะจับภาพหน้าจอไว้นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ ให้เราดูตรงมุมขวาบนนะครับ ของแป้นคีย์บอร์ดนะครับ มุมขวาบนของแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้เรากดปุ่ม prince screen นะครับ ปุ่ม prince screen เมื่อเรากดปุ่มแล้วนะครับ ให้เราไปที่คำว่า start นะครับ แล้วก็เลือกโปรแกรม Paint นะครับผม กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกตรงพื้นที่ว่างนะครับ ของตัวโปรแกรมแล้วก็กด Ctrl V นะครับ กด Ctrl V เราก็จะได้รูปภาพ ที่เราจับภาพหน้าจอไว้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งรูปภาพตรงนี้เราก็สามารถที่จะ crop resize หรือว่าปรับแต่งรูปภาพได้ในเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราปรับหรือว่าตกแต่งภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเซฟนะครับ ตรงมุมซ้ายด้านบนนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ภาพ เสร็จแล้วกดเซฟครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ